สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาอยู่ในนิทานเรื่อง SK Scary Hero ครับ เอ่อ ณ หมู่บ้านวัวและภูเขากีตาร์ มีสามีและภรรยาที่รักกันมากคู่หนึ่ง รักกันมากเลย รักกันมาก เขาใช้ชีวิตอยู่กับการปลูกผักกินกันเอง แล้วก็ขุดดินครับ เขารักกันจริงๆนะครับเนี่ยอ้ายกันจะไม่รักกันจึกรักกันมากเลยใช่ไหมรักกันมากเลยปะจิ๊บปะจิ๊บ
ฉันรักเธอโอ๊ย
ไอ้ก็เจอกับจิ๊บปะจิ๊บ
รักเธอจริงๆนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่ามันถึงไหนแล้วมีศัตรูมาครับ เป็นศัตรูหัวใจของเจ้าผู้หญิงเขาบอกว่าข้าต้องได้ข้าต้องได้นางข้าต้องได้นางเป็นของข้านางเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้นนางเป็นของข้านางเป็นของข้า
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไอ้เตะแม่งเตะแม่งเตะแม่งเตะเตะแม
ช่วยด้วยค่ะ ช่วย่
ง
ค่ะอ้า
ใครก็ได้ช่วยผมทีช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะโอ๊ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ช่วยผมทีอ้าฆ่าแม่งเลยเสือเอ้ยฆ่าแม่งฆ่าแม่งฮ่าฮ่าฮ่าเป็นของข้า
ช่วยด้วย
ช่วยผมช่วยผมที
อ้า
เออเฮ้ยนั่นใครนะใครนะ
ใครอะ
ฟุบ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 นั่นใคร
นั่นใครคะ
ถามว่านั่นใคร เจ้าไอ้ศัตรูผู้ชั่วร้ายเฮ้ยไม่ไม่ใช่ข้ากลับมาแล้วศัตรูผู้ชั่วร้ายต้องโดนข้ากำจัดทำอะไรข้าไม่ได้หรอกมาร์ SK Scary Hero โอ้ท่านผู้มีพระคุณท่านผู้มีพระคุณ
อ๋อขอบคุณมากค่ะเท่จังเลย
ท่านผู้มีพระคุณโอ้ยดีมากดีมากขอบใจไม่เป็นไรไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ แต่เขาคิดว่าความสงบสุขของเขายังไม่มาถึงแค่นี้หรอก มันยังมีอีกสัตว์ร้ายตัวใหญ่ที่น่ากลัวยิ่งนักเงาของมันตะคุ่มนั่นอะไรนะนั่น
โอ้ยเงามาแล้วเงามาแล้วอ้าตัวอะไรเนี่ย
มันเงาอะไรนะ เงาเงาอะไรนะตัวเอ้ยหมีเอ้ยไม่ใช่หมีแมวแมว
ว้าตัวอะไรเนี่ย
หมีหมีแมวแมวยักษ์แมวยักษ์อ๋อข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าอีกแล้วข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าเป็นไรไม่รู้ข้าจะฆ่าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าเจ้ามันน่าฆ่าจริงเลยโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยเจ้าเด็กฆ่าแม่งฆ่าแม่งโอ้เตะเตะเตะกระทืบเตะอ๋อจะอ้อยอ้อย
ว้ายอะไรเนี่ยอ้าว ช่วยด้วยค่ะ อะไรเนี่ยอ๋ออ๋อลอยค่ะลอยโอ้ยอย่าอย่าปั้มหนูอย่าปั้มหนู
ไอ้โอ้ช่วยผมด้วยช่วยผม
อย่าปั้มหนูอ้าอย่าปั้มหนู
โอ้ยอ้อยฆ่าแม่งฆ่าแม่งเจ็บจังเลยโอ้ยอมมาแล้ว
อย่าปั้มหนู อ้า
โอ้เจ้าพวกสัตว์ร้ายท่านผู้มีพระคุณขอดูหน้าตาของท่านหน่อยได้ไหมแน่ใจนะว่าเจ้าจะดูหน้าข้านะแน่ใจสิ
นะคะนะคะนะ
ได้ข้าจะเปิดหน้าของข้าให้พวกเจ้าดูเจ้าอย่าขำข้าแล้วกันเพราะข้าคือ SK Scary Hero SK Scary Hero SK Scary Hero จบแล้ว
เดี๋ยว ที่อะไรวะเนี่ย กดยังไม่ลงเลย
อ ฟุบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวัสดีครับ ผม SK Scary Hero วันนี้ผมจะมาร้องเพลงตุ๊กตามาลิน ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังและรับชมรับฟังด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
ตุ๊กตาของฉันถึงเธอไม่ซื้อมันไป อย่างน้อยฉันก็ได้ทำขาย ที่มีไข่และมีจูขนาดใหญ่ ราคา 300 เธอยังไม่สนใจ
ก็เธอรู้ไหมตอนแรกเราจะขายมันเท่าไรและถ้าเธอรู้เธอจะขำฉันไหม
ถ้าขายสี่ร้อยเราก็คงชิบหาย ถึงแม้จะเปลี่ยนเป็น 300 ก็ยังคงไม่ไหว หากว่าเธอเพียงจะเข้าใจ ก็อยากจะขายออกมา ซื้อเธอนะ
เย้โอ้ตบ
อย่าลืมมาซื้อผมด้วยนะครับ ผมอยากขายออกบ้าง ซื้อผมด้วย โอ้ยโอ้ยซื้อผมด้วยโอ้ยโอ้ย